สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนนะจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์พี่น้อง มื้อนี้ในอากาศยามเช้าๆ เลยพี่น้องเด้อ โคตรหนาวเลยพี่น้อง ลมอีก ลมหนาวเลยพี่น้อง มื้อนี้อ้นสิเข้าสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อ สิเข้าไปส่งสการแม่เฒ่าดอง แม่เฒ่าดองก็คือแม่ของป้าพี่น้อง แม่ของป้า เพราะว่าป้าไปเอากับอ้ายพ่อของอ้น ไปเอากับลุง ไปเอากับลุง กะลุงก็คืออ้ายของพ่ออ้นเอง แต่เพิ่นน่ะมาสวรรค์ พ่อแม่เลยให้ไปตาง เพิ่นบ่ได้ลงมา มันไกลพี่น้อง เพราะอ้นอยู่เซโนนี่มันใกล้ ก็เลยให้อ้นไปตาง อ้นสิไปตางเพิ่นเด้อจ้า แล้วก็ในโอกาสที่อ้นสิไปหาลูกอ้นเลย เข้าไปหาอ้ายบอลเลย เพราะอ้ายบอลก็โทรหาเมื่อวานนี้พี่น้อง มื้ออื่น มื้อนี้ไปส่งสการ มื้ออื่นคือสิไปหาอ้ายบอล สิไปหาลูกเด้อพี่น้องเด้อ แล้วอ้นก็สิไปเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง เฮ็ดของกิน มื้อนี้อ่อมขี้เหล็กเด้อพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามและเบิ่งไปนำกัน สิอ่อมผักขี้เหล็ก อ้นจี่หนังแล้ว แล้วก็สิตำข้าวเบือ แล้วก็ต้มกระดูกหมูไว้พี่น้อง นี่ก็ยานางอ้นสิหย่องแล้วพี่น้องเด้อ สิหย่องให้น้องยานาง แกงใส่ผักขี้เหล็ก เฮ็ดหยังสองแม่ลูกนี่
พาลูกกินข้าว
พาน้องลุงกินข้าวพี่น้อง หากะอันนั้นเพิ่นก็ทำการถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง หากะแล้วพี่น้องเด้อ น้องลุงก็เจ็บแข้วพี่น้อง เจ็บแข้วแฮง
พาลูกกินข้าว กินไปนำก็อิ่มไป
เดี๋ยวรอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ คลิปน้องลุงคนน่ารักแม่นบ่อ้น คลิปเพิ่นกินข้าวพี่น้อง แม่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวให้กิน ก็หนังเค็มที่อ้นจี่แล้ว แล้วอ้นก็มาทำ มาแช่น้ำไว้พี่น้อง ก่อนที่สิอ่อมแช่มันอ่อนก่อนพี่น้อง นี่ก็ผักนางตู้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็คือกระดูกหมูเด้อพี่น้องเด้อ อ้นสิเอาไปคั่ว แล้วก็สิเอาไปต้มให้มันนั่นน่ะก่อนพี่น้อง จึงเอาข้าวเบือกับผักขี้เหล็กตำใส่กัน แล้วจึงเอาลงนำหลังเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ใบมะกรูดเด้อจ้าพี่น้อง ใส่หัวข่า ใส่หัวสิงไค ใส่แป้งนัว ใส่ปลาแดก ก่อนเฮาจะเอาไปคั่วพี่น้อง อ้นก็เอามาคั่วพี่น้อง ຂົ້ວໃຫ້ສຸກສາກ່ອນ ແລ້ວເຮົາຈຶ່ງຕົ້ມໄວ້ພີ່ນ້ອງ. ພໍດີອ້ນຊິໄປຍີຍານາງຖ້າ ແລ້ວກະຕຳເຂົ້າເບືອ. ໃກ້ຊິສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອ້ນຂົ້ວໝູສຸກ ເຮົາເອົານ້ຳມາຕື່ມໃສ່. ອ້ນກໍຊິເອົານ້ຳໃສ່ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຊິຕົ້ມປະໄວ້. ອ້ນກໍຊິໄປຕຳເຂົ້າເບືອຍ່ອງຍານາງຖ້າ ເພື່ອນ້ຳແຫ້ງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຄືຍານາງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ອ້ນກໍເອົາມາຍ່ອງ ຍ່ອງອ່ອມໃສ່ຜັກຂີ້ເຫຼັກ ນ້ຳຍານາງພີ່ນ້ອງ. ດຽວອ້ນຊິທຳການຍີຍານາງແລ້ວ ແລ້ວກໍໄປຕຳເຂົ້າເບືອຕໍ່. ນ້ຳຍານາງອ້ນກໍໄດ້ຍ່ອງແລ້ວເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ອ້ນຊິມາຕຳເຂົ້າເບືອຕໍ່ເດີຈ້າ. ອ້ນຊິມາຕຳເຂົ້າເບືອເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໃສ່ໝາກເຜັດລົງໄປ ໃສ່ເຂົ້າເບືອລົງໄປພີ່ນ້ອງ ໃສ່ເຂົ້າເບືອ. ມື້ນີ້ລົມໜາວວ້າ ເຮັດກັບເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວອ້ນກໍຊິອາບນ້ຳເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເຂົ້າສະຫວັນພີ່ນ້ອງ ໄປສົ່ງສະການແມ່ເຖົ້າດອງ. ທຳການຕຳເລີຍພີ່ນ້ອງ. ອ່ອມຜັກຂີ້ເຫຼັກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ແກງອ່ອມ. ບາງຄົນກໍເວົ້າແກງ ບາງຄົນກໍເວົ້າອ່ອມເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຕຳເຂົ້າເບືອແຫຼກແລ້ວລະພີ່ນ້ອງ ອ້ນກໍເອົາຜັກຂີ້ເຫຼັກລົງເດີຈ້າ. ຕຳຜັກຂີ້ເຫຼັກໃສ່ກັບເຂົ້າເບືອເດີພີ່ນ້ອງ. ສູດຂອງອັນອ້ນ ທາງລາວເພິ່ນຊິແກງແບບນີ້ ເຮັດແບບນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຕຳໃສ່ກັບເຂົ້າເບືອ. ຕຳໃຫ້ເຂົ້າກັນ. ທາງລາວເພິ່ນຊິເຮັດແບບນີ້. ຕຳໃຫ້ເຂົ້າກັນ ຕຳໃຫ້ມັນແຫຼກໆ ແລ້ວໆ ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເອົານ້ຳຍານາງໃສ່.
ຕຳເລື້ອຍໆ. ຍັງຢູ່ສອງປັ້ນພີ່ນ້ອງ ຈົ່ງໄວ້ຢູ່ ເອົາມາອ່ອມສອງປັ້ນ ຍັງສອງປັ້ນ ມີສີ່ປັ້ນ. ຜັກຂີ້ເຫຼັກພາກັນໄປເກັບກັບອ້ນໃຫຍ່ມື້ນັ້ນພີ່ນ້ອງ. ຕຳເຂົ້າກັນແບບນີ້ແລ້ວ ເຮົາກະຊິໃສ່ນ້ຳຍານາງພີ່ນ້ອງ ເຮົາກະຊິເອົາລົງໝໍ້ກະດູກ ເພາະວ່າເຮົາຕົ້ມກະດູກໄວ້ຢູ່. ຕຳແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກະຊິໃສ່ນ້ຳຍານາງພີ່ນ້ອງເດີ ຕອງນ້ຳຍານາງໃສ່ ປູນນີ້ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ. ເຮົາກະຂະລົນ ຂະລົນໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນ ຄ້າຍໆຄືຂະລົນລາບປາແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກະຂະລົນແລ້ວເຮົາຈະເອົາລົງໝໍ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຂົ້າເບືອ ນ້ຳຍານາງ ຜັກຂີ້ເຫຼັກ ຄໍເຂົ້າກັນໃຫ້ມັນໄດ້ທີ່ ເຮົາກໍໄປອ່ອມ. ໃຜຢາກອ່ອມຜັກຂີ້ເຫຼັກນຳມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ກະດູກໝູເຮົາກໍໄດ້ທີ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອ້ນກໍຊິເອົາເທຜັກຂີ້ເຫຼັກລົງກັບເຂົ້າເບືອ. ທຳການອ່ອມໄດ້ພີ່ນ້ອງ ລໍໃຫ້ເຂົ້າເບືອສຸກ ດຽວອ້ນຊິເອົາໜັງໃສ່ພີ່ນ້ອງ. ອ້ນກໍຊິໃສ່ໜັງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໜັງທີ່ແຊ່ນ້ຳໄວ້ ເອົາມາອ່ອມໃສ່ຜັກຂີ້ເຫຼັກ. ອ້ນກໍຊິໃສ່ກະທຽມເດີພີ່ນ້ອງ ໃສ່ກະທຽມ. ອ່ອມຜັກຂີ້ເຫຼັກເຮົາຕ້ອງຂະລົນຕະຫຼອດເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບໍ່ຂະລົນນີ້ມັນກ້າມໝໍ້ ເຂົ້າເບືອກ້າມໝໍ້ຕິດໝໍ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຕ້ອງຂະລົນຕະຫຼອດ. ມັນກໍໄດ້ແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ ອ້ນກໍຊິໃສ່ໃບກະທຽມນຳອີກພີ່ນ້ອງ ໃບກະທຽມລົງໄປ.
ใส่ผักนางตู้เด้อพี่น้องเด้อ ผักนางตู้ก็คือผักแมงลักพี่น้อง ภาษาลาวเฮาก็ว่าผักอีตู่ประมาณนั้น ถือว่าแล้วอ่อมขี้เหล็กเฮาเด้อพี่น้องมื้อนี้ ไผอยากนำมากินนำกันเด้อพี่น้อง หมดสุผู้สุคน คันบ่คนลนก็บ่ได้เด้อพี่น้อง ข้าวเบื่อจะก้ามหม้อแท้ๆ มีไข่มดแดง ใส่ไข่มดแดงแฮงแซ่บพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้อ้นก็สิได้ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นมหาไซแหน่เด้อจ้า สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย